สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็มาพบกับแมลงปออีกแล้วนะคะ วันนี้ปอเตรียมตัวที่จะส่งมอบเจ้า Triton Athlete คันนี้ มันเป็น 4 wheel แล้วก็เป็นรุ่นที่ออปชั่นแน่นมากๆเลยนะคะ แล้วปอก็แต่งแบบเป็นไททันพันดุมากๆด้วยค่ะ ตัวนี้อยากรู้ว่าดุแค่ไหน เดี๋ยวมาดูเลยค่ะ นี่เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย แต่ด้านหน้าอันนี้ปอจะติดเป็นโลโก้ไททันสปอร์ตนะคะ อันนี้เป็นสีโครเมียม เพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้ก่อนค่ะ ก่อนที่จะเพิ่มความดุเราเพิ่มความสปอร์ตก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาค่ะตัวนี้ นี่ดุไหมคะนี่ เป็นตัวครอบไฟหน้านะคะ ที่เป็นสีดำด้านแบบนี้มีเส้นสายสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาหน่อยปอก็จะใส่เป็นนี่ค่ะครอบไฟตัดหมอกที่เป็นสีดำเงานะคะ เพิ่มความดุเข้าไปอีกดุแล้วดุอีกนะคะดุเข้าไปเอาไฟเข้าไปให้ครบเลยนี่ค่ะ แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะคะ อันนี้จะเป็นสเกิร์ตหน้านะคะ ที่เป็นของตัว Xtreamer นะคะ ตัวนี้จะเป็นมีหูแบบหูแดงแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นตัวหูลากจูง แต่ว่าไม่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ อันนี้ใส่เพื่อความเท่แล้วก็ความดูดีเข้าไปด้วยค่ะ แล้วก็เลื่อนมาอีกหน่อยตรงนี้นะคะ มันจะมีไฟ daylight เวลาเรากดปุ่มสตาร์ทนะคะ daylight ก็จะติดตลอดเลย เพิ่มความสวยงามแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยนะ ตามมา ในส่วนของด้านข้างนะคะ อันเนี้ยล้อเดิมมันเป็นสีดำอยู่แล้ว แล้วมันก็ดูดีด้วย แล้วคราวนี้ปอก็เลยเหมือนกับว่าเปลี่ยนแค่ยางเท่านั้น ให้มันเป็นยางมอนเตอร์นะคะ แล้วมันก็เลยจะดูแบบลุยๆ ดูได้แบบสายลุยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วอันนี้ลูกค้าก็ชอบแบบนี้ด้วย แล้วก็นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อแบบหมุดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นติดแบบสี่ด้านเลย ก็จะดูแบบลุยๆ ดูเท่ๆ บึกบึนนะคะ แล้วก็อันนี้เบ้ามือเปิดโครเมียมนะคะ อันนี้จะเป็นสีโครเมียม ซึ่งปอเลือกเพื่อว่าให้มันเข้ากับตัวโลโก้ข้างหน้านั่นเอง แล้วก็ข้างบนก็จะมีตัวคิ้วกันสาดข้างนะคะ กันน้ำฝน 4 ประตูเลยนะคะ แล้วก็จะมีราวหลังคาด้วยค่ะ ตัวนี้ราวหลังคาตัวนี้ มันจะใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นเหล็กแข็งแรง แข็งแรงทนทานสุดๆเลยตัวนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้หน่อยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวข้อฝาถังน้ำมันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี ดำด้านนะคะ เพื่อมันให้มันเข้ากับตัวนี้นี่ คิ้วหมุดตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาถึงด้านหลังแล้วนะคะ ด้านหลังเนี่ยเดิมๆเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีนี่กล้องรอบคันนะคะ แบบ 360 องศานะคะ 4 จุดเลย แต่ว่าที่ปอติดพิเศษมาคันนี้ก็จะเป็นนู่นนี่ค่ะ ข้อไฟท้ายนะคะที่เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อให้มันเข้ากับชุดแต่งรอบคันแบบนี้เลยนะคะ ดูสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีเส้นสายสีแดงด้วย มันจะดูแบบลงตัวมากยิ่งขึ้น แล้วมันจะเข้ากับเนี่ยค่ะ ไฟท้ายแบบ LED ที่เป็นตัวเดิมของเราอยู่แล้วด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันไหม เพราะว่าภายในคันนี้มันก็พิเศษเหมือนกัน ตามมาเลยค่ะ ค่ะ และภายในตัวนี้นะคะ มันจะเพิ่มความสปอร์ตด้วยนี่เลย เบาะ two-tone นะคะ สีส้มดำแบบนี้นะคะ ดูสปอร์ตแล้วก็ลงตัวค่ะ แล้วก็ออปชั่นคันนี้นะคะ มีเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ ตัวนี้มันจะเป็นตัว 4 wheel drive นะคะ มันจะเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะคะ แล้วก็มีตัวปุ่มนะคะ สามารถขับลงเขาได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ให้มันขับเองได้เลยนะคะ ส่วนหน้าจอตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นระบบสัมผัส แล้วมันก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ เพียงแค่เสียบสาย สมมติถ้ามี iPhone ก็เสียบสายแล้วก็ขึ้นที่หน้าจอตัวนี้ได้เลย สะดวกสบายมาก เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะปอต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าโปรโมชั่นนะคะร้อนแรงไม่แพ้เซลล์เลยนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้นะคะ โปรโมชั่นของไทรทันของเราดาวเริ่มต้นเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นดอกเบี้ย เราก็มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ให้ถึง 4 ปีกันเลย แล้วอีกโปรหนึ่งค่ะ โปรประกันภัยชั้น 1 นานถึง 3 ปีนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าชอบโปรโมชั่นไหนนะคะ แล้วทั้ง 3 โปรนี้นะคะ เราก็ยังแถมฟรีแพ็กเกจบำรุงรักษาให้นานถึง 5 ปีกันด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามทางช่องทางโซเชียลต่างๆ ของเราได้เลยนะคะ หรือว่าจะติดต่อปอมาโดยตรงก็ได้ เดี๋ยวปอจะทิ้งเบอร์แล้วก็ ID Line ไว้ให้ที่ข้างล่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ ปอขอตัวลาไปเช็ดรถไทรทันคันนี้ก่อน เดี๋ยวลูกค้าใกล้มาแล้ว รถยังไม่เสร็จเลย โอเค งั้นเดี๋ยวปอไปเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ